อ่าสวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำตัวตัวแผ่นปรับเบอร์บดแบบ Red Click เนาะ ตัวเนี้ยมันจะเป็นเวอร์ชันสามละไอเวอร์ชันสองที่มีการขายกันทั่วๆไปเนี่ยอ่าระหว่างความแตกต่างของเขาก็คือตัวเวอร์ชันสามจะมีตัวบ่งบอกสเกลเห็นไหมตัวนี้จะเป็นนิ่งๆออกมานิดนึง แล้วก็ความบางของเขาเนี่ยมันจะมีความบางที่มากขึ้น เพื่อความละเอียดที่มากขึ้นด้วยนะครับ ตัวฟังก์ชันของเขาความละเอียดของเบอร์บดเนี่ยก็คือเหมือนกับ Red Click ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการใช้นะครับ แล้วก็พร้อมวิธีการเซตตัวที่เป็น zero click ด้วยเนาะอ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวจะมาเริ่มวิธีการใช้งานกันนะครับ ก็อันดับแรกเนาะให้เราได้ทำการถอดตัวเฟืองตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็คือใส่เข้าไปเหมือนเดิมนี่แหละเนาะหลังจากนั้นให้เราเอาตัวที่เป็นตัวสเกลตัวบอกสเกลตัวนี้นะครับ ใส่ไว้ในทิศทางที่เป็นตัวปีกนกอ่ะตัวนี้เนาะจะเห็นว่ามันมีทั้งสองด้านนะครับ จะใส่ทางด้านไหนก็ได้ แต่ให้เราจำไว้ว่าครั้งนี้ของเราเนี่ยใส่ไว้ด้านไหน เพราะว่าเดี๋ยวครั้งหน้าที่เราถอดออกมาเนี่ยมันจะไม่ต้องปรับเป็นอ่า set zero แล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เราตัวนี้ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ที่ผมบอกเนาะอ่าเป็นตัวทางปีกนก หลังจากนั้นจะสังเกตว่าตัวเฟืองตัวเนี้ยครับตัวที่เป็นตัวปรับเบอร์บดของเขาเนี่ยมันจะมีอยู่สามเฟืองนะครับเป็นรูปสามเฟืองเนาะให้เราเอาตัวที่เป็นเฟืองตัวใหญ่ที่สุดตัวนี้ครับทิศทางตรงนี้ให้มันตรงกับแง่งนี้เนาะให้เราวางไว้ในตำแหน่งเดียวกับตัวบ่งบอกสเกลนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการใส่ตามปกติได้เลยนะครับ ก็คือใส่เข้าไปเหมือนเดิมนี่แหละ โอเคจะสังเกตว่าตอนนี้ของผมเนี่ยมันปรับไม่ได้ละนะครับเห็นไหมเพราะมันเป็นตัวที่เป็น zero click แล้วนะครับ อ่าหลังจากนั้นจะสังเกตว่าตัวที่เป็นบอกสเกลตัวเนี้ยครับกับตัวที่เป็นตัวเฟืองตัวเนี้ยมันยังไม่ตรงกันถูกต้องไหมเพราะว่าในครั้งแรกของเราเนี่ยครับเรายังไม่รู้เนาะว่าของเราเนี่ยต้องปรับไปที่บริเวณไหน เพราะแต่ละตัวเนี่ยโรงงานเขาจะทำมาไม่เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นให้เราเนี่ยคลายตัวเกลียวเนี่ยตัวนี้ออกมาเนาะแต่เวลาวิธีการคลายเกลียวออกมาตัวเนี้ยครับให้เรานับด้วยว่าระยะห่างระหว่างตัวที่เป็นตัวที่เป็นตัวเฟืองตัวนี้กับตัวที่เป็นสเกลตัวเนี้ยครับมันห่างกันเท่าไหร่กี่คลิกเนาะอย่างเช่นอ่าผมปรับเป็นที่ ตรงนี้ของผมคือแปดคลิกเนาะ ก็จะสังเกตว่าตัวเฟืองตัวเนี้ยกับตัวที่เป็นตัวสเกลตัวเนี้ยครับมันจะมีความเท่ากันละมันจะตรงกันละถูกต้องไหมอ่าทีนี้ก็จะเริ่มทำการคลายเกลียวออกมาให้หมดเลยนะครับ โอเค ตอนที่ถอดออกมาหมดแล้วเนาะก็จะสังเกตว่า เมื่อกี้เนี่ย ที่ผมบอกว่าให้เอาตัวที่เป็นให้มันอยู่ตำแหน่งตรงนี้ถูกต้องไหมทีเนี้ยให้เมื่อกี้ของเราเนี่ยคือทั้งหมดแปดคลิกใช่ไหมครับแต่ว่าหลักการของเขาเนี่ยให้เอาเลขที่เราได้เนี่ยมาหารสองเนาะแต่ละเลขของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างที่ผมบอกเนาะเพราะว่าแต่ละโรงงานเนี่ยมันจะทำมาไม่เหมือนกันนะครับพอหารสองเสร็จทีนี้ของผมจะได้เป็นเลขสี่เนาะก็จะนับอ่าให้นับไปสี่ช่องอย่างเช่นหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะตรงเนี้ยแสดงว่า zero click ของผมเนี่ยก็คือจะคือสี่เนาะแต่ถามว่าถ้าสมมติว่าเป็นคนปรับแล้วได้เลขคี่ล่ะอย่างเช่นเลขเก้า นะครับก็ให้เอาหารสองมันจะได้ สี่จุดห้า ถูกต้องไหมก็ให้เราปรับแค่ ตรงนี้เป็นสี่ตรงนี้เป็นห้าเนาะก็จะเอาตัวแผ่นปรับ Red Click ตัวนี้ครับไปไปใส่ในช่องระหว่างตัวนี้ตัวตัวสเกลเนี่ยไปไว้ในช่องตรงนี้นะครับยังไงอย่างเช่น อย่างนี้อ่ะเห็นไหมก็จะได้เป็นตัวที่เป็น สี่จุดห้า ละก็คือเป็นเก้านั่นแหละนะครับเท่านี้เองแต่ว่าของผมเนี่ยมันคือเป็นแปดคลิกเนาะก็คือจะเป็นสี่นั่นเองอ่าเท่านี้เองหลังจากนั้นเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือเอาตัวที่เป็นเฟืองตัวนี้ครับไปไว้ตัวที่เป็นอ่าช่องเดียวกับตัวนี้เนาะ หลังจากนั้นเนี่ยก็คือทำการหมุนเหมือนเดิมเลยก็คือทำการหมุนปกตินี่แหละนะครับ อ่ะเนี่ยของผมอ่ะมาถึงแล้วของผมเนี่ยตอนนี้คือเป็น zero click แล้วนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถปรับได้แล้วจะสังเกตว่าเจ้าเฟืองตัวเนี้ยเห็นไหมกับตัว Red Click ตัวเนี้ยของผมเนี่ยมันเท่ากันเรียบร้อยแล้วนั่นแสดงว่า อ่าเวลาทุกครั้งวิธีการปรับนะครับหนึ่งรอบเนาะจากตอนนี้เป็นจากปกติเนี่ยมันคือสิบสองรอบใช่ไหมผมมันจะปรับได้เป็นยี่สิบสี่รอบแล้วนะครับก็คือตัวนี้มันจะปรับได้ทั้งหมดเป็นยี่สิบสี่คลิกนะครับ ปรับหนึ่งคลิกปรับหนึ่งรอบตัวเนี้ย อ่ะอย่างนี้มันจะปรับทั้งหมดยี่สิบสี่เนาะก็คือเนี่ยจะเป็นหนึ่งรอบแสดงว่าตรงนี้ก็คือเป็นสิบสองคลิกหรือเป็นยี่สิบสี่คลิกนะครับถ้าสมมติใช้แผ่นตัวนี้เนาะเท่านี้เองนะครับ สมมติว่าจะปรับอีกรอบหนึ่งอ่ะ เท่านี้เห็นไหมก็จะตรงกันละคือตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นยี่สิบสี่คลิกตามปกติหรือว่าจะเป็นสี่สิบแปดคลิกตามของที่ตัวเป็นปรับ Red Click นะครับเท่านี้เอง แล้วถามว่าถ้าสมมติว่าครั้งหน้าล่ะ ก็เราเนี่ยถ้าครั้งหน้าเนาะเราจะไม่ต้องมา set zero อย่างนี้แล้วนะครับไม่ต้องมาหาวิธีการอย่างนี้แล้วให้เราเนี่ย อ่ะสมมติว่านี้เป็นครั้งหน้านะครับผมสมมติว่าผมถอดออกมาอย่างนี้หมดให้เราจำแค่ว่าครั้งหน้าของเราเนี่ยครั้งครั้งครั้งนี้ของเราเนี่ยปรับเป็นขนาดไหนอย่างเช่นก็คือเมื่อกี้เหมือนเดิมเลยเป็นสี่คลิกเนาะหนึ่งสองสามสี่ อ่ะเราก็จำไว้ได้ว่าของเราคือสี่คลิกก็คือแค่เอามาใส่หนึ่งสองสามสี่ปุ๊บอ่ะใส่เหมือนเดิมเลยนะครับเพราะครั้งหน้าของเราเนี่ยมันจะไม่ต้องมาเซตกันใหม่แล้วเนาะก็ทำเหมือนเดิม มันปรับไม่ได้ละนะครับก็แสดงว่าคืออะไรก็คือเห็นไหมว่าตรงนี้ก็คือจะเป็นสเกลที่เท่ากันละ นะครับเท่านี้เอง